สร้อยผีสยอง ใครจะคิดล่ะครับว่าการที่ผมได้เอาอะไรบางอย่างที่เก็บได้เข้าบ้าน มันจะมีอะไรบางอย่างตามกลับมาด้วย จนทำให้ผมได้หลอน จนแทบจะเอาสิ่งนั้นไปทิ้งไม่ทัน บอกกันว่าบ้านของผมนั้นจะอยู่กันสามคนพ่อแม่ลูก ผมเป็นลูกชายคนเดียวครับ โดยแม่ที่สุขภาพไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่ ก็เลยมีผมได้แค่คนเดียว หมู่บ้านที่ผมอาศัยอยู่นั้น ค่อนข้างจะเป็นบ้านนอก ชาวบ้านออกหากินตามทุ่งตามนาหาปูหาปลา ซึ่งผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้น ที่ชอบไปใส่เบ็ดตามทุ่งนาตามหนองน้ำของหมู่บ้านบ้างแล้วแต่สะดวก ตอนนั้นผมกำลังเรียนอยู่ม สองครับ วันนั้นเป็นวันหยุดยาวหลายวัน ผมก็เลยคิดว่าคืนนี้จะออกไปหาใส่เบ็ดที่ทุ่งนาดีกว่า เผื่อได้ปลาช่อนมาให้แม่ทำแกงส้มให้กิน ตอนเช้าผมก็ปั่นจักรยานคู่ใจออกไปหาเหยื่อใส่เบ็ด นั่นก็คือไส้เดือน ผมไปขุดมาได้กระป๋องหนึ่ง คิดว่าเพียงพอต่อการใส่เบ็ดแล้วก็กลับบ้าน รอตอนเย็นค่อยไปวางเบ็ดใส่เหยื่อเอาไว้ ตอนกลางคืนค่อยออกไปหาดูอีกรอบ ซึ่งผมจะออกหากินตอนกลางคืนบ่อยอยู่แล้ว จึงไม่ค่อยได้กลัวอะไร แล้วอีกอย่างหมู่บ้านที่ผมอาศัยอยู่นี้ ไม่เคยได้ยินข่าวว่ามีผีสักครั้ง มันก็เลยทำให้ผมไม่มีอะไรให้ต้องกลัว แล้วชาวบ้านคนอื่นๆก็พากันหาใส่เบ็ดเหมือนกัน คืนนั้นประมาณสองทุ่ม ผมก็เอาไฟฉายคาดหัว เอาตะข้องขึ้นบ่า ก่อนจะเดินไปขึ้นจักรยานปั่นออกไปทุ่งนาที่ได้วางเบ็ดเอาไว้ ผมก็เดินดูเบ็ดไปเรื่อยๆ ได้ปลาบ้างในบางหลัง จนกระทั่งเดินไปถึงเบ็ดคันสุดท้าย ผมกับเหยียบอะไรบางอย่างเข้า ก็เลยก้มลงเก็บขึ้นมาดู มันเป็นสร้อยอะไรสักอย่างที่มีจี้เหมือนตุ๊กตาอะไรก็ไม่รู้ ตอนนั้นผมเกิดรู้สึกชอบมันขึ้นมา ก็เลยเก็บติดมือมาด้วย เพื่อได้ใส่ไปอวดเพื่อนๆที่โรงเรียน พอดูเบ็ดคันสุดท้ายเสร็จแล้ว ผมก็เดินกลับมาที่จักรยาน เอาสร้อยเส้นนั้นห้อยไว้ที่จักรยาน เพราะมันมีแต่โคลนตม พักกินน้ำสักหน่อย ค่อยออกไปเดินดูเบ็ดอีกรอบ แล้วกลับบ้านไปนอน ในระหว่างที่ผมนั่งพักอยู่นั้น ก็มีความรู้สึกแปลกๆ เหมือนมีคนจ้องมองอยู่ตลอดเวลา แต่กลับไม่เห็นจะมีใครอยู่แถวนั้นเลยสักคน ผมนั่งพักอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง จนได้เวลาออกเดินดูเบ็ดอีกรอบ ผมก็เดินไปดูจนถึงเบ็ดคันสุดท้าย ได้ปลามาเกือบครึ่งตาข้อง ก่อนที่จะเดินกลับมาที่จักรยานที่ได้จอดทิ้งเอาไว้ พอเดินเข้ามาใกล้ขึ้นใกล้ขึ้น สายตาของผมก็เห็นเหมือนเป็นคนยืนอยู่ข้างจักรยานดำๆใหญ่ๆ จนผมแปลกใจ ใครมายืนอยู่ตรงนั้น คนมาใส่เบ็ดเหมือนกันเหรอ แต่พอเดินไปจนใกล้จะถึง คนที่ยืนอยู่ตรงนั้นกลับหายไป จนผมไม่มั่นใจตัวเองว่าเห็นจริงๆหรือว่าตาฝาด แต่ตอนนั้นผมไม่สนใจอะไรแล้วครับ รีบปั่นจักรยานกลับบ้านตัวเอง ไปถึงบ้านก็เห็นพ่อกับแม่นั่งรออยู่ คงจะรอดูว่าผมได้ปลาเยอะไหม ผมก็เอาตาข้องให้แม่เดินไปล้างเท้าในห้องน้ำ พอเดินออกมามองไปที่จักรยานที่ได้จอดเอาไว้ข้างบ้าน ผมก็เห็นเป็นคนยืนอยู่ข้างจักรยานอีกแล้ว จนต้องขยี้ตาดูให้แน่ใจ พอมองดูดีๆมันก็ไม่มีใครยืนอยู่แถวนั้น จนพ่อต้องถามว่ามองใครลูก ผมก็ได้แต่บอกไม่มีอะไรพ่อ ก่อนที่จะเดินขึ้นไปนอนบนห้อง ในระหว่างที่ผมนอนหลับอยู่นั้น พอรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาทีไร ก็มักจะได้ยินเสียงคนเดินอยู่ข้างล่างตลอด ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนเดินไม่หลับไม่นอนหรือยังไง ถึงเดินทั้งคืนได้ขนาดนั้น จนประมาณตีห้ากว่าๆผมได้ยินเสียงแม่ร้องขึ้นมาอย่างดัง จนตื่นขึ้นมารีบวิ่งลงมาดูว่าแม่เป็นอะไร ผมเห็นแม่อยู่ในอาการตัวสั่นๆ ซึ่งพ่อก็ตื่นขึ้นมาเหมือนกัน แม่บอกว่าจะออกไปนึ่งข้าว พอเปิดประตูออกมา กลับเห็นใครก็ไม่รู้ยืนอยู่ใกล้ๆกับจักรยานดำๆใหญ่ๆ จนต้องร้องถามออกไป ใครนะเข้ามาในบ้านได้ยังไง ก่อนที่คนคนนั้นจะหันหน้ามา ใบหน้าของเขามันเป็นใบหน้าที่น่ากลัวดวงตาแดงกล่ำคนคนนั้นยิ้มให้แม่ ก่อนที่จะหายไปต่อหน้าต่อตา แม่ก็เลยตกใจร้องขึ้นมาแบบนั้น ผมไม่รู้เลยว่าคนที่แม่ได้เห็นกับคนที่ผมได้เห็นนั้นมาจากไหน รู้แต่ว่าเมื่อก่อน มันไม่เคยมีอะไรแบบนี้แน่นอน เช้านั้นผมก็ออกไปเก็บเบ็ดที่ได้วางเอาไว้ตั้งแต่เมื่อคืน ซึ่งก็มีปลาติดแทบทุกหลัง พอกลับมาบ้านผมเพิ่งได้เห็นสร้อยหุ่นที่ผมได้เก็บมาตั้งแต่เมื่อคืน เลยเอาไปล้างน้ำแล้วเอาไปไว้ในห้องนอน รอวันไปโรงเรียนค่อยเอาไปอวดเพื่อนๆวันนั้นผมก็ได้กินแกงส้มปลาช่อนสมใจ พอกินข้าวเสร็จก็พากันมานั่งดูโทรทัศน์อยู่ข้างล่าง ในระหว่างที่นั่งดูละครกันอยู่นั้น จู่ๆมันก็มีเสียงคนเดินอยู่ที่ชั้นสอง จนผมกับพ่อต้องมองหน้ากัน เขาได้มาเดินอยู่บนบ้านโจรเหรอ ก็เลยพากันเดินขึ้นไปดู แต่มันกลับไม่มีใครเลย ไล่เปิดดูทุกห้องก็ไม่เห็นจะมีใคร แล้วตอนที่พ่อเดินเข้าไปในห้องของผม แกก็ถึงกับต้องเอามือขึ้นมาปิดจมูกเอาไว้ พ่อบอกว่ามันมีกลิ่นเหม็นเน่าพุ่งเข้ามาชนจมูกอย่างจัง ลูกไม่ได้กลิ่นเหรอ ผมก็ได้แต่บอกไม่มีกลิ่นอะไรนี่พ่อ ซึ่งมันก็แปลกมากที่พ่อได้กลิ่นคนเดียว จนพ่อต้องเดินงงลงไปข้างล่าง ส่วนผมขี้เกียจลงไปข้างล่างแล้ว ก็เลยปิดไฟนอนดีกว่า พรุ่งนี้อยากตื่นแต่เช้าออกไปหาอะไรเล่น ในระหว่างที่ผมนอนฝันหวานอยู่นั้น ผมกลับรู้สึกหนักๆหน้าอกหายใจไม่ค่อยสะดวก จนรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา ตอนแรกนั้นผมยังไม่ได้ลืมตา รับรู้ได้แต่เพียงว่า มันมีอะไรหนักๆมานั่งทับอยู่บนตัว เมื่อรู้สึกว่าไม่ไหว ก็เลยลืมตาขึ้นมาดู แล้วผมก็ต้องตกใจแทบช็อก เพราะมันมีร่างดำๆใหญ่ๆของใครก็ไม่รู้ นั่งทับอยู่บนตัวของผม จะขยับเขยื้อนไปไหนก็ไม่ได้ จนไม่รู้จะทำยังไง ในใจนึกถึงแต่หน้าพ่อหน้าแม่ช่วยลูกด้วย เท่านั้นแล้วครับ มันก็เกิดเป็นแสงสว่างวาบขึ้นมา ผมดีดตัวลุกขึ้นมานั่งได้ ร่างดำๆนั้นหายไปแล้ว เมื่อแขนขาขยับได้อย่างใจ ก็ได้มันจะอยู่อีกแล้วครับ ผมรีบวิ่งออกมาจากห้องตัวเอง ตรงดิ่งไปที่ห้องนอนของพ่อแม่ ไม่กล้าที่จะนอนในห้องนอนของตัวเองคนเดียวอีกแล้ว พอเห็นอาการก็สงสาร รีบไปหาสร้อยพระมาคล้องคอให้ คืนนั้นผมก็ได้นอนที่ห้องนอนของพ่อแม่จนถึงเช้า พอเช้าตื่นขึ้นมา ผมก็เล่าสิ่งที่ได้เจอให้พ่อกับแม่ฟัง พ่อแม่ก็พากันตกใจมาก ไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นภายในวันสองวันนี้มันคืออะไรกันแน่ สุดท้ายพวกผมสามคนพ่อแม่ลูก ก็เลยพากันไปหาหลวงตาที่วัดเพื่อขอคำปรึกษาในสิ่งที่ได้เกิดขึ้นในบ้าน พ่อแม่เล่าทุกอย่างให้ท่านฟัง หลวงตาท่านก็นั่งยิ้มยิ้มด้วยความเมตตา ก่อนที่จะพูดขึ้นมาว่า ก็โยมเปียวอะไรเข้ามาในบ้านละ แค่เอาออกไปทิ้งมันก็ไม่มีอะไรแล้วละ เมื่อหลวงตาพูดขึ้นมาแบบนั้น มันก็ทำเอาผมคิดอะไรขึ้นมาได้ว่า ของที่ผมเอาเข้ามาในบ้านในตอนนี้ ก็มีแค่สร้อยหุ่นอะไรสักอย่างที่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร เมื่อคิดได้แบบนั้น ผมก็รีบกลับไปที่บ้านของตัวเอง เอาสร้อยเส้นนั้นมาให้หลวงตาท่านดู พอหลวงตาท่านได้ดูก็บอกว่า สร้อยเส้นนี้ มันเป็นของต่ำที่เจ้าของเก่าเขาโยนทิ้งไปเพราะเราเลี้ยงไม่ไหวนั่นเอง มันมีวิญญาณร้ายติดตามมาด้วย ใครได้ครอบครองก็จะมีวิญญาณตามไปตลอด เดี๋ยวหลวงตาจะสวดปลดปล่อยเขาเอง จากนั้นพวกผมพ่อแม่ลูก ก็พากันกราบลาหลวงตาท่านกลับบ้าน โดยที่ได้ขอน้ำมนต์หลวงตามาประพรมบ้านด้วยเพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วหลังจากนั้นเป็นต้นมา ผมก็ไม่เคยได้เจออะไรแบบนั้นอีกเลย ใครจะคิดล่ะครับว่าการที่ได้ไปหยิบของเข้าบ้านแบบนี้ มันจะมีผีตามติดมาด้วย และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด